ไม่ใช่ละแรงน้อยอ่ะ
แรงน้อยไปหาเล่น นี่ครับเจ้าของหน้า นี่เจ้าของหน้าครับอยู่นำกันมา5 ปีแล้ว ด่ากันมา5 ปีแล้วครับผม <laughs> นี่ครับเพิ่นกำลังสีบ้านครับ <laughs> บ้านได้ครับ รถไถลงมาท่านได้ครับรถไถล่มมาท่าน <laughs> ตามวนครับตามวนแห่งปั้นเข้าครับมีคนเดียวครับเฮ็ดหน้าหมดปีครับ ว่าวหำโต่ง นี่สนูใบ17 มิลนะครับใบยาว เมตร 30กว่าครับขั้นเมตร 90ครับ จำไม่ได้ครับยาวเท่าใด ตัวขั้นเมตร 90ครับจำได้อยู่ เพื่อเอาขึ้นจิตล่ม มือแรกครับผม นี่ว่าวหำตรง ว่าวช่างเองครับถ้าหำตรงนี่สิยังหน่อยอยู่ครับหำตรงเนี่ยใหญ่ครับผม ให้เข้าใจตามนี้นะครับ <laughs> นี่ขึ้นท่านครับ ลมตีขึ้นบนครับ เบิ่งครับมันจะลงมาแบบใด นี่ขึ้นไป เลื่อยหัวครับ โอกาสลงเขาจะลงแบบใดนะครับ เนี่ย ถอยลงครับผม ถอยลงครับไม่อีกแล้วครับลง นี่ขนาด2 เมตร 50 เซนนะครับผมความยาวปีกครับผม นี่หำโต้งส่งเครื่องนะครับเด้อ แกะลายโค้งใหม่ครับ มัดโค้งเลยครับแกะทุกชิ้นเลยครับ ตัวนี้เอาไว้ต้อนรับพี่น้องที่มายามกันลมหนาวปีนี้นะครับผม ยามเป็นเหรียญใดยามขึ้นเหรียญใดครับ ตัวนี้ครับพิเศษครับผม ครับแล้วลงเขาจะถอยลงแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็ ให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนนะครับผม ส่งปวดเอ็นข้อเด้อครับ <laughs> โอเคนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่เข้านะครับผม ติดตามกันคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม